อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มนะ ฝึกวาดลายไทยนะตามหนังสือการนะลายเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรียกว่าลายหางไหลเนาะอ่ะก็ลากลองลองวาดดู นะ เขาขึ้นเป็นอะไรนะมุมสามเหลี่ยมใช่ไหมอ่ะแล้วก็ขึ้นเป็นมุมสามเหลี่ยม เรียงลงมาอีกอันนึงเนี่ยทำตามเขานะวิธีการเรียน ลายไทย กับหนังสือนะครับ ลากมาให้คล้ายเขาวาดโครงก่อนเนี่ยโครงให้ให้มีลักษณะโครงสร้างได้ก่อนนะ มา โครงสร้างได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ทำเป็นหางไหลใช่ไหมอ่าแล้วก็ ปลายตรงเนี้ยให้ดูนะปลายตรงนี้ กับตรงกลางมันจะอยู่ตรงกลางเดียวกันนะเห็นไหม ถ้าลากเส้นก็จะอยู่ตรงกลางเดียวกันถ้าลากขึ้นไป เห็นไหมครับ ถ้าลากขึ้นไป เห็นไหมก็จะเป็นแนวเส้น เดียวกันอ่ะเราก็ลากเส้น ขึ้นไปเป็นแนวเดียวกัน เท่านั้นเอง คราวนี้เขาปรับให้มีการโค้งลื่นไหลถูกไหมโค้งลื่นไหลอ่ะแล้วก็ ลากเส้นให้มีความโค้งลื่นไหลแบบเขา แล้วถ้าเรามีเส้นตารางเนี่ยมันก็จะกะระยะได้ ถ้าลากทีเดียวครั้งเดียวไม่ได้ก็ค่อยๆลากไปผมก็ได้ ผ่อนน้ำหนักมือเบาๆมือไปก่อนลากเห็นไหม แค่นี้เราก็จะได้ละคล้ายๆของของเขาแล้วเนาะ ต่อไปนะครับ อ่า ตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตเห็นไหม ฐานกับเส้นเนี่ย มันจะเป็นฐานที่กว้างห่างจากกันหลังจากนั้นก็ค่อยๆไหลแล้วก็ slope คือลู่เข้ามาหาตรงปลายตรงปลายก็จะเล็กนะเนี่ยปลายจะเล็กนะครับ แต่ว่าลักษณะโครงเส้นของเขาเนี่ยจะล้อจากเส้นแกนกลางแบบนี้ถูกไหม เห็นไหม เนี่ยวิธีเราเรียนเราก็สังเกตแบบนี้นะครับอ่ะ อันนี้เราก็ล้อเส้น ล้อเส้น เห็นไหม เนี่ยเราก็จะได้ละ ในลักษณะของ ลายหางไหลนะครับ
สำหรับคนที่สนใจหนังสือการร่างลายไทยภาพไทยของอาจารย์สุวัฒน์แสงขัดนะครับ ผมติดตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ คลิกตะกร้าเลยครับสำหรับหนังสือดีๆ ที่เป็นแนวทางนะครับในการเรียนลายไทย อาจารย์สุวัฒน์แสงขัดนะครับ กับหนังสือการร่างภาพลายไทยภาพไทยนะครับ คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ